ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเรียกได้ว่าแจกนะครับเนาะก็คือแบบว่าแจกนะครับเนาะก็คือ Booyah Pass แบบฟรีๆนะครับตามสัญญาแน่นอนนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะคลิปนี้นะครับก็จะมีการแจกแน่นอนนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและอย่างที่พี่เคยสัญญาไว้นะครับเนาะว่า Booyah Pass ตัวนี้อัปเดตเข้ามาเมื่อไหร่พี่จะแจกตอนนั้นเลยนะครับเนาะแต่ตอนนี้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะเหลือแค่พี่แจกนะครับเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับจะมาประกาศการแจกเลยนะครับเนาะและจะบอกวิธีการรับด้วยนะครับถ้าอยากได้ต้องทำยังไงนะครับสำหรับ Booyah Pass ตัวใหม่นะครับเรียกได้ว่าน่ารักจะจัดกันไปเลยนะครับและน่ารักมากๆด้วยนะครับทุกคน รับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าน่าสนใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ไม่ควรพลาดละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เนี่ยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆจากพี่ละกันนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะได้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะและพี่จะแจกนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปแจกพี่ขอรีวิวก่อนละกันนะครับว่ามันเท่มันสวยขนาดไหนนะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนปลด Booyah Pass ซีซั่นนี้นะครับเนาะก็จะได้ในส่วนของชุดผู้หญิงไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงที่โคตรเท่เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ให้ดูแล้วกันนะครับและพี่คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับเนาะเพราะว่าน่าจะแจกตั้งแต่เมื่อวานนะครับเนาะแต่เมื่อวานติดธุระไปนิดนึงนะครับเนาะก็เลยเป็นว่าแจกวันนี้แล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนสำหรับชุดผู้หญิงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเท่มากนะครับเนาะสวยมากนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสุดไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเมื่อเราปลดเราจะได้เลยนะครับเนาะสำหรับชุดผู้หญิงนะครับเนาะแบบไม่ต้องทำอะไรเราก็ได้ไปเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับทั้งหมดนี้นะครับที่พี่จะรีวิวนะครับเนาะถ้าคนไหนปลด Booyah Pass นะครับมันคุ้มนะครับเนาะส่วนสายฟรีนะครับเนาะสำหรับสายฟรีก็จะได้เป็นทางด้านของ skin ปืนไปนะครับเนาะแต่ได้สามวันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรม Booyah Pass นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าได้คุ้มนะครับเนาะถ้า Booyah ไหนน่ารักนะครับเนาะยิ่งคุ้มคูณสองเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็จะได้ของเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับคนที่แบบปลดใบนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือสายฟรีก็ได้กระเป๋าตัวนี้ไปนะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่ปลดนะครับเนาะและสายเติมนะครับได้อะไรบ้างนะครับก็ได้ skin รถตุ๊กๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเป็น skin ที่น่ารักมากๆนะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับใครว่าหมดเท่านี้แล้วนะครับเนาะที่จริงยังมีอีกนะครับทุกคนเพราะว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับยังจะมีทางด้านของจุดนี้ด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของโปรไฟล์และพื้นหลังนะครับสำหรับสายฟรีที่แบบว่าจะได้ไปนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านกล่องศพด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกล่องศพประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกล่องศพที่เท่มากๆนะครับเป็นม้าตุยไปแล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีสเก็ตบอร์ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นสเก็ตบอร์ดแผ่นไม้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะเท่มากมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเนาะและเยอะด้วยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะปืนลูกโม่นะครับเนาะหรือว่า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับได้แบบถาวรไปเลยนะครับเนาะบวก magazine มานะครับก็ถือว่าโกงจะจัดกันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็มีโปรไฟล์พื้นหลังอะไรประมาณนี้นิดนึงนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของไม้เบสบอลนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของไม้เบสบอลประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่มีขายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกระเป๋ากระบองเพชรนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะคนไหนชอบกระเป๋ากระบองเพชรก็มีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกระเป๋ากระบองเพชรนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือยังจะมีทางด้านของ skin ระเบิดสายฟรีด้วยนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนไม่ปลด Booyah Pass ก็ได้ skin ระเบิดไปนะครับเนาะส่วนคนที่ปลด Booyah Pass นะครับเนาะจะได้ในส่วนของนี่เลยนะครับเนาะก็คือ skin ice wall นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin ice wall นะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับมี skin ตัวม้านะครับเนาะหรือว่าชุดผู้ชายนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นชุดนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นตัวม้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเท่มากนะครับเนาะมีหนวดด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าเท่จัดๆกันไปเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมหรือว่าของที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะหรือว่าอยากได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่ละอันนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าสายฟรีได้อะไรสายเติมได้อะไรนะครับเนาะก็คือสายฟรีได้ห้าชิ้นนะครับเนาะสายเติมได้สิบสองชิ้นนะครับเนาะและการแจกของพี่นะครับเนาะแจกแบบไหนนะครับถึงจะได้นะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่จะอธิบายแล้วกันนะครับก็คือ การแจกของพี่พี่จะแจกในคลิปนี้นะครับเนาะสามรางวัลนะครับเนาะและถ้าคนไหนอยากได้นะครับให้ทุกคนไป copy ยู ไอ ดี ที่ตัวเองเล่นอยู่นะครับมาคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับเนาะและพี่จะแจกผ่านคอมเมนต์เลยนะครับเนาะโดยเป็นบัตรตัวนี้นะครับเนาะพี่จะแจกไปให้และมันจะปลดขั้นอัตโนมัติให้เลยนะครับเนาะสามรางวัลเท่านั้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับรางวัลละสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมันจะเป็นบัตรแบบนี้นะครับเนาะให้ทุกคนไปรับและมันจะปลดขั้นอัตโนมัติให้เลยนะครับเนาะมันจะเข้าตรงข้อความนะครับทุกคนถ้าคนไหนได้ก็จะขึ้นตรงข้อความเลยนะครับเพราะว่าพี่จะไม่ได้ประกาศนะครับเนาะส่วนคนไหนได้ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่ จี เอ็ม แจกให้นะครับเป็นพี่เติมให้นะครับเนาะก็เป็นการปลด Booyah Pass ให้กันนั่นเองนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าหลายๆคนต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับว่าปัจจุบันสามารถปลด Booyah Pass ให้กันได้แล้วนะครับเนาะก็ต้องฝากกันด้วยละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเอาเป็นว่าพี่แจกให้แบบฟรีๆละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนอยากได้คอมเมนต์ ยู ไอ ดี นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะพร้อมเหตุผลนะครับว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าอยากได้แล้วไม่มีเหตุผลนะครับเนาะต้องคอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วบอกด้วยนะครับว่าจะไปทำอะไรนะครับเนาะอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ต้องฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆจากพี่นะครับเนาะอาจจะไม่มีอะไรแจกต้นเดือนนะครับแต่ก็แจก Booyah Pass ไปก่อนละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมเล็กๆน้อยๆละกันนะครับที่หลายๆคนนะครับไม่ควรพลาดจากช่องพี่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับที่พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย